สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand วันนี้เรามาเปลี่ยนเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เฮ้ยบักดำ มันตกน้ำคลองกันลูกเอ้ย วันนี้เร็ว
มันดีเดียว นะปัก บอก
เดี๋ยวพ่อสิหดน้ำต้นไม้
ได้แล้ว
อย่าละสายตาจากเด็ก แต่ละคนมีแต่ นี่มานี่มานี่มานี่ พ่อเปิดนะ พ่อ เปิดน้ำให้
หนูเล่นเหรอ
หนูเล่นนี่นี่ เล่นน้ำคลองบ่
เล่น
ฮะ
เล่น น้ำน้ำน้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำเลยพ่อ พ่อเปิดน้ำผมมาเปิดน้ำใส่ต้นไม้นะครับ สิ่งเขาสั่งมาว่าเปิดน้ำให้หน่อย เราก็ต้องเปิดน้ำใส่ ต้นไม้ไว้ เฮ้ยมึงเฮีย มึงเก็บไม่กินอ่ะ
อะไร อะไรป่ะ
ลูกเขมรเลย เฮ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ลูกเอาไว้นั่น เปิดน้ำไว้ ให้ต้นไม้
เออ
เออ
ว้า
ผ้าเล่นน้ำคลองเลยวะเนี่ยเล่นบ่ เล่นน้ำคลองบ่
เล่
เล่นบ่
เล่
อ้าอย่าเอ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 าไว้ลูกเอาไว้เอาไว้ กิดกราดกิดกราด
ไม่เอาไว้
เอี่ยง
ไม่เอาไว้
ฮะ
ไม่เอาไว้
เฮ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกันเอ้ย แย่งกัน
ว้าว
อ่าใบบัวใบบัว ใบบัว ใบบัวเบาลูกมันถือนี่
หนูกินตามไปแล้วหนูกินปลาสลาม
เอี่ยง
ปลาสลาม
สลามโอ้ แต่ละคน
ไม่นะปลา
ได้ช็อกโกแลตมานะครับไม่ยอมให้น้องกินด้วยเลย เฮ้ยมันกระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้ย เอ้ยถือว่าใบบัวถือบักต้นบัว นี่นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งด้วยกัน สามคนพ่อลูกเรา ระวังหมดกัดเด้อ
หมดตายเด้อ
หมดหลายเด้อเห็นเนาะ
หมดตายเด้อใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักหลายจะเหยียบมันเปื้อนมันเปื้อน
ล้างมือหน่อย
ล้างมือทำไม เออ เฮ้ยบัก บักตัวหน่อยอย่าไป
ไป
เฮ้ยอย่าไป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 ถอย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  ถอยแล้วถอย
ยายต้นไม้หรอ
เออถอยถอย
ยายต้นไม้หรอ
ถอย ถอยถอย
ยายต้นต้นไม้หรอ
ถอยเร็วถอยถอย ถอยลูกถอย
ไหน
มันสิแฉะถอยอย่าอย่าอย่าไปบัว ใบบัวถอยลูกใบบัว ใบบัวพันออกมาก่อน เออมานี่มานี่มานี่เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เช่ย
โอ้ ไม่กัดตับ รับไป ไม่เอาสิ ไม่เอา ไม่ได้เลยิ่
เบ งมันเบิ่งมัน เบิ่งมัน เบิ่งมันเล่นเอา
เย้
เกือบรุดเกือบรุด อืม
น้ำหายไปไหนพ่อ พ่อ น้ำไปไหน
โอ้ยกินกันลั่นหูเลย
พ่อจ๋า
ครับ
น้ำไปไหนน้ำ
น้ำมันอยู่นั่นแหละ
ไหน
เฮ้ยมานี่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 เดี๋ยวพ่อจะเปิดแฮนนึง มานี่มานี่มานี่ นี่นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่มานี่มานี่ต้นบัว เดี๋ยวพ่อจะเปิดให้เบิ่ง นี่เด้อ พ่อจะเปิดอันนี้ให้เบิ่งเด้อ หนึ่งสอง อ้าว เออจะเหยียบจะเหยียบ จะเหยียบจะเหยียบ อ้าวพอทิ้งใส่ท่ามือเนี่ยวะ อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบของพอสิง เอออย่าเปิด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 
ตรงนี้ได้
มานี่มานี่ถ่ายไฟถ่ายไฟถ่ายไฟ ถ่ายไฟถ่ายไฟ
พ่อดูสิ
เอาไว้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  เอาไว้เอาไว้เอาไว้ น้ำเด้อลูกน้ำนั่นไหลไปครับน้ำเด้อ ล่าสุดเป็นไก่ไปตัวหนึ่งแล้วสิ อันนี้หัวเบี่ยวครับวันนี้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้พอเปิดพอเปิดน้ำไว้ ให้มันให้มันเต็ม ให้มันชุ่มฉ่ำ
ผมเต็มแล้ว
หืม
เต็มแล้ว
ยังบ่เต็ม
พ่อมันเข้าไปตรงนี้
ฮะ อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับเอ๊ะทกกระปกทกกระปก
มันเข้าไปตรงนี้
เออ เนาะ น้ำต้นบัวนะชกกระปกชกกระปกเห็นปะ เฮ้ยบักลามักชกกระปกวะ บักลามักชกกระปกวะ
มีขี่ช้างมา อะไร
เออบองโมปีนาบอง
บอบออะไรบ้า
บองบองบองโมปีนาบองใหญ่ใหญ่ใหญ่แค่แม่บ้านนะ ใหญ่ใหญ่แค่แม่นะ ใหญ่แค่แม่แล้วบองโมปีนาบอง บองโมปีนาบอง อย่าเล่นน้ำเลย เฮ้ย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  เฮ้ยตีกัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าเล่นน้ำพวกมันอย่าไป เออ เฮ้ยขันแข็งขันเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าตีเอ้ยอย่าตีกันเอ้ยอย่าตีกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอยู่พวกกันแล้ว ให้ห้องห้องเบิ้งห้องไก่เบิ้งอีกอีกอีกเบิ้ง เออ เฮ้ยอย่าไปเลย โอ้ย เอาไป เอาไปใส่เลยอย่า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 เอาขาไปเหยียบลูก สกปรกสกปรกเอ๊ะติดติดดินเต็มเลยหมดเลย แต่บอกดำๆนี่คือเอาบอยู่อ่ะ เออ
น้ำมันลึกแล้ว
น้ำมาอย่างนะ
น้ำลึก
น้ำมันเป็นอย่าง
เพราะมันเป็นสบู่บูบูใจดีจังเลย
เออสามคนจะเป็นยังไงวะ สี่คน โอ้บินขึ้นไกลมาเลยวะ ใบบัว บ่เอาลูกบ่เอาลูก
สิงพ่อ
ครับ
นี่อะไร
แว่นตา
แว่นตา
ใส่บ่ใส่บ่เอาใส่บ่ เดี๋ยวพอใส่แว่นตาให้เท่ๆอุ้ย ครบกบแล้วคนหนึ่งผุน นี่มันใส่ ไอ้อันนี้เดี๋ยวหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ ไว้ดังผมมี เออใส่เท่วะ เท่วะ เท่วะ เออ เยอะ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 เออเยอะดังดังมี่วะ จะมีดังแล้วอ่ะมาพอพอใส่ โอ้ยไกลกับไกลเพื่อนไปน้องเอ้ย เฮ้ยอย่าไปเล่นน้ำอย่าพากันไปเล่นน้ำ เฮ้ย เฮ้ยจิกจิกไก่จิกแล้ว ให้ไก่จิกเลยลูก มันอยู่ไกลกันเป็นไก่เลยเหมือนกันดิอย่า ดิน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 หินหินสึกโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ บักไก่เลยวันนี้ พอแล้ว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 มาดิมาดินี่พอพอพอแล้ว เฮ้ยพอมาดิพอมาดิก่อน นี่พอนี้ก่อนพอนี้แล้วพอนี้แล้ว พอนี้ก่อนพอนี้ก่อน พอนี้แล้วพอนี้แล้ว
ป้าลาหนีหนี
อย่าพอพออย่าไปเห็ดบุกมัน ใบบัว ให้มันอยู่ในลูกเอ้ย ใบบัว เขาว่าให้รถให้ชุ่มนะครับ ไอ้มันถือกันมันถือกันจะไปเล่นจะไปเล่นบางนันเล่นละ เออ ลูกเอ้ย
เล่นทำไม
ยาวดินเอาดินแล้วมาไหนๆบอกน้องจะขอมาเล่นเอง
ใช่
บินแล้วพี่น้องไก่บินโอ้โหดูไก่บินนะฝั่งนู้น ระวังเหล็กเด้อเหล็กมันถือขาถือแข้ง
ไหนพ่อ
นั่น อืม
จะมาลังฟง
มันอันนี้คันละ
ไอ้ไฮโอ๊กเวก
เออ
โอเคครับ
เอกเอกเอกละ ที่มันปิดคอมเมนต์นะครับลงคลิปลูกๆแล้วมันปิดคอมเมนต์นะครับ ใบบัวมันเปื้อนมันลูกไอ้นั่นนะ หูจะเข้ามาเปื่อนมามูลเด็กหน่อยดิ เฮ้ย
มาทำเครื่องนี้ไหม
ฮะ
จ้า มันไม่เต็มเลย
เอ๊ะเปื้อนเปื้อนลูกเอ๊ะ
พ่อพี่บัว
วิธีเราเอา คุมาตักน้ำใส่นี่ก็ได้ไหม น้ำคลองก็มีเนี่ย เฮ้ยอย่าดึงกัน อย่าดึงเนาะ อย่าไปเห็นน้อง เอา หินหินลูกหินหิน
อย่ามาเฮ็ดน้อง
เอออย่าไม่ <laughs> เอาเอาเอาไหมเว้ย
เอาไว้
อย่ามาเฮ็ดน้องเบามึง อย่ามาเฮ็ดน้อง เบามึง เอ้ย เบาเบิ้งเออออกมาเดี๋ยวต้นบัวเบาเบิ้งอย่ามาเฮ็ดน้อง
อย่ามาเฮ็ดน้อง
เอออย่ามาเฮ็ดน้อง น้องเจ็บอย่ามาเฮ็ดน้องเบาเบิ้ง อย่ามาเฮ็ดน้อง เบาเบิ้งลูก ลูกเบาเบิ้งอย่ามาเฮ็ดน้อง เบาเบิ้งอย่ามาเฮ็ดน้อง
เออ
เบาเบิ้งอย่ามาเฮ็ดน้อง เบาก่อนเบาก่อนเฮ้ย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  เบาเบิ้งอย่ามาเฮ็ดน้อง เบาเบิ้ง เบาก่อน พ่อจะให้เบาก่อนอย่ามาเฮ็ดน้อง อย่างน้องไปถึงทางหลัง แล้วอย่ามาเฮ็ดน้อง
อย่ามาเฮ็ดน้อง
เอออย่ามาเฮ็ดน้องน้องเจ็บ น้องเจ็บเอาเบิ้ง
แต่ไม่จิจ้ะ
น้องเจ็บ
ไม่จิจ้ะ
ฮะ จิกจิกจิกแล้ว <laughs> ไก่จิก เอ้ยจิก ว่าเจ็บบ่พอแล้ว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 ลูก จิกเองจิกเออเป็นไก่แล้วซุย
ใครเป็นไง
ไอ้ต้นบัวเป็นไก่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาซัมมี่ซัมมี่แหละพี่แม่โสโทรมาแล้วนะ บ๊ายบายเอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย